การปลูกโกโก้นะครับ ที่ณ ขุนห้วยแม่สอดครับ อันนี้ได้การเตรียมหลุมนะครับการเตรียมเป็นถุงแล้วก็ อาจจะเยอะหน่อยเพื่อต้องการให้รากโกโก้เดินได้ไว โตเร็ว หลังจากนี้เราก็ ค่อยๆ นะครับ หลังจากนี้เราคลุกดิน ปรับดินให้ ถุงผสมผสานกันได้ดี หลุมกว้างเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ารากจะได้เดินเดินทางเร็วๆ หลังจากนี้เราก็หลังจากที่เราเตรียมดินแล้ว ก็เอาต้นโกโก้ลงปลูกได้เลยณจุดนี้เป็นดินขุยขุยไผ่
แต่ตัวนี้น่าจะสวย
<laughs> ดินขุยไผ่แล้วก็เป็น ที่เลี้ยงวัวเก่านะครับ
คอกวัวเก่า
อ่าเป็นคอกวัวเก่า
สวยงามดินสวยงามมาก
ดินดินชั่วชั่วอะไรดิน อ่าเป็นวิธีการแล้วครับ แล้วก็เตรียมดูดูทางต่อไปว่า กี่วันกี่เดือนจะได้เก็บผลผลิต เหนื่อยหน่อยนะ
ประมาณ